สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ Thai IQ Plus ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูว่านรวยล้นฟ้าด่างนะครับผมหรือ หลายท่านเรียกว่า ว่านเพชรฉลูกัณฑ์นะครับผม ซึ่งว่านชนิดนี้นะครับมีชื่อเรียกหลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นว่านหมูกลิ้งนะครับหรือจะเป็นว่านคงกระพันชาตรีนะครับผม ซึ่งเจ้าว่านเพชรฉลูกัณฑ์นะครับหรือว่านรวยล้นฟ้าด่างต้นนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู ลักษณะใบเขานะครับ ว่านรวยล้นฟ้านะครับจะมีสองแบบนะครับก็คือที่เป็นว่านเขียวธรรมดาแล้วก็เป็น ว่านรวยล้นฟ้าด่างแบบนี้นะครับผม สิ่งที่พิเศษก็คือวันนี้ผมจะพามาดูก็คือว่าเขาเป็นว่านรวยล้นฟ้าด่างไม่พอนะครับแล้วเขายังออกดอกด้วยนะครับ ที่ผมจะ มาบอกให้รู้ก็คือว่า กรณีที่เราเลี้ยงเจ้าว่านรวยล้นฟ้าหรือว่านเพชรฉลูกัณฑ์นะครับ หรือที่เรียกว่าว่านหมูกลิ้ง เมื่อเขาออกดอกนะครับว่าเขามีความหมายอย่างไรนะครับผมก็คือเจ้าว่านรวยล้นฟ้านี่นะครับถ้าใครเลี้ยงนะครับแล้วเขาออกดอกนะครับผมอย่างต้นนี้นะครับแบบนี้ครับ ออกดอกนะครับ ผมเลี้ยงไว้สามต้นนะครับออกดอกนะครับทั้งสามนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กตัวนี้คือหัวของเขานะครับ ออกดอกทั้งสามต้นเลยนะครับผม โบราณเชื่อกันว่านะครับถ้าใคร ถ้าใครนะครับ เลี้ยงว่านรวยล้นฟ้าหรือว่านเพชรฉลูกัณฑ์นะครับแล้วออกดอกนะครับ ผู้ที่ดูแลรักษานะครับหรือผู้ที่ปลูกว่านชนิดนี้นะครับก็จะได้โชคนะครับผม ส่วนจะเป็นโชคในด้านใดนั้นก็อาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมที่เราจะได้รับโชคนะครับผม ตัวนี้นะครับ เขาจะมีความสวยงามนะครับในส่วนของว่านรวยล้นฟ้าด่างนะครับผมส่วน ตรงนี้นะครับที่มีจุดๆนะครับตรงนี้จุดจะน้อยหน่อยนะครับคือผมเลี้ยงใต้สแลนกรองแสงนะครับลายเขาจึงมีน้อยนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงกลางแดดนะครับหรือแดดสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะมีจุดนะครับแบบนี้นะครับจะมีลายสวยเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นรวยล้นฟ้าด่างนะครับผมก็จะมีใบด่างลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วว่านเขากำลังออกดอกนะครับผม นี่นะครับ ลายสวยงามไม่พอนะครับตอนนี้มีดอกออกมาแล้วนะครับผม ก็เขาอย่างที่ว่ากันนะครับโบราณว่าอาจจะได้โชคอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม สำหรับ ชื่อหนึ่งนะครับที่ผมพอจะทราบมาก็คือชื่อของเขามีชื่อว่า ว่านคงกระพันชาตรีนะครับผมทำไมถึงได้ชื่อนั้นนะครับเขาบอกว่า ถ้าท่านใดนะครับ ทานว่านชนิดนี้เข้าไปนะครับผมซึ่งเป็นความเชื่อนะครับผม แล้วปีนขึ้นไปบนเขานะครับไม่ว่าจะสูงเท่าใดนะครับ กระโดดลงมาสิบครั้งก็ยังคงกระพันอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายทั้งนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนายพรานนะครับเขาจะ ปลูกเจ้าว่าน คงกระพันชาตรีหรือว่านเพชรฉลูกัณฑ์หรือบ้านหรือว่านรวยล้นฟ้าชนิดนี้ไว้ประจำบ้านนะครับผม ก็จะเป็นว่านที่มี ศิริมงคลแล้วก็คู่ควรกับการปลูกไว้ในบ้านของเรานะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาดอกต้นนี้ให้ดูนะครับผม นี่เลยนะครับผม เป็น รวยล้นฟ้าด่างนะครับเห็นไหมครับ ออกดอกสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็นำเนื้อหาสาระนะครับเกี่ยวกับต้นไม้ด่างนะครับหรือว่านที่มี ความเป็นศิริมงคลนะครับมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Thai IQ Plus เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ